พี่พาน
ว่า
ไปไหนนะ
ไปตกปลา ไปได้ไหม
ไป ทำอะไรน่ะ
เตรียมอุปกรณ์จ้ะ
เตรียมอุปกรณ์ ไหนอุปกรณ์น่ะ
มันก็จะมีลำ แล้วก็มีเหยื่อ แล้วก็มีเบ็ดจ้ะ
เอ้าอันนี้อะไรเนี่ย
อ๋ออันนี้อุปกรณ์สร้างความบันเทิงค่ะ
ตกด้วย
ฮะ
ตกด้วย
มา
ทำอะไรน่ะ
ล่อปลาจ้ะ ล่อปลาเสร็จแล้วก็ต้อง นี่ล่อคน อันนั้นล่อปลา อันนี้ล่อคน อุปกรณ์ล่อปลา นี่อุปกรณ์ล่อปลา นี่อุปกรณ์ล่อคน ของแท้
ได้กินไว้เนาะป่ามันเลยเนาะ อุปกรณ์ตกปลา
การตกปลา
กุ้ง
ไส้เดือน
ขี้เดียนโอ้ไส้เดือน
ขี้กระเดียน ขี้กระเดียนน้อย
อุ้ย อุ้ย ไอ้ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง ได้แล้วเสียใจด้วยแต่ของฉันตัวใหญ่กว่า
โอ้ ตัวใหญ่มาก
ฮะ
นี่ของแท้
โอ้โห เสียไปป้นสิ
ของแท้
โอ้ย ไหน
ถ่ายรูปหน่อย เอ้า
เอา